กราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราก็จะ พาไปหาเงินกันอย่างเช่นเคย นะครับวันนี้เราก็ มาอยู่สำหรับแอปหาเงินกันนะครับแล้วสำหรับใครที่อยากจะ ลองมาเล่นหรือว่าอยากจะมาหาเงินนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยเราก็สามารถกดดาวน์โหลดกันมา ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กดดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการ เข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าทุกคนทำการเข้า สู่ระบบเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวผมก็จะ สอนวิธีการ หาเหรียญกันเลยนะครับวิธีการหาเหรียญก็ง่ายๆเลยนะครับก็ ตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นการ เดินเพื่อเก็บเหรียญเนาะแต่ที่ทุกคนเห็นจุดตรงนี้เนาะคือ เหรียญมันเต็มแล้วนะครับนี่ก็จะขึ้นบอกเลยนะว่า เต็มนะครับถ้าเต็มแล้วเราก็จะสามารถทำการกดรับตรงนี้นะครับนี่รับเหรียญนั่นเองเนาะ เราก็กดไปเลยนะครับ1ที อันนี้ผมก็ จะได้รับมา100เหรียญนะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะ เดินไปให้กับเราเนาะ หรือว่าเราไม่ต้องรอให้มันเต็มก็ได้นะครับเราก็สามารถทำการ กดรับเหรียญได้เหมือนกันเนาะนี่แบบนี้เลยนะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนข้างๆตรงนี้นะครับก็ อันแรกเลยเนาะก็จะเป็นการ เช็คอินนะครับนี่ก็สามารถเช็คอินได้ทุกๆวันเลยนะครับ แล้วก็ ส่วน อันกลางก็คือเป็นภารกิจประจำวันเนาะก็สามารถ ทำได้นะครับนี่ ถ้าเราทำหมดนี่เลยเนาะเราก็จะได้รับ10 บาทก็คือตรงนี้เลยนะนี่ถ้าเราทำทั้งหมดนี้เลยนะ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปเนาะตรงนี้ก็จะเป็นการ หมุนวงล้อเนาะนี่ก็จะ ได้รับเหรียญเนาะก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับเหรียญก็สูงสุดก็ 35,000 นั่นเองเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รางวัลใหญ่ตรงนี้ก็คือ เป็นการเชิญเพื่อนเนาะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นการ เชิญเพื่อนเนาะเพื่อเร่งเนาะคือเร่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับให้ครบ 100% เนาะแล้วเราก็จะรับเงินตรงนี้นะครับคือ300 บาทนั่นเองเนาะอันนี้ผมก็ ยังไม่เคยได้รับเลยนะ แต่ก็สามารถรับได้จริงแน่นอนนะครับแต่เราก็ต้องเชิญเพื่อนเท่านั้นนะครับตรงนี้นะสำหรับใครที่ อยากได้เงิน300เนาะก็ต้องไปเชิญเพื่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน แล้วก็เลื่อนลงมาเนาะเราก็จะเห็นภารกิจต่างๆเลยเนาะก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการ ปอกรหัสเชิญเนาะเราก็สามารถ มาปอกรหัสเชิญกันตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกก็จะเห็นพวกแอปต่างๆเลยนะครับก็จะมีแอปเยอะแยะมากมายเนาะก็จะมีแอป เป็นเกมให้เราไปเล่นด้วยเนาะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็เราก็สามารถ ไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็ทำภารกิจได้เลยนะครับ ส่วนการทำภารกิจก็ตามนี้เลยเนาะก็สามารถอ่านได้เลยนะครับนี่ เราก็แค่ดาวน์โหลดแอปแล้วก็เปิดแอปเนาะแล้วก็ทำการซื้อหรือฝากเงินในแอปเนาะอย่างอันนี้คือเราต้อง ฝากเงินเนาะ แต่บางอันก็ไม่ต้องฝากเนาะเราแค่ทำภารกิจต่างๆเราก็จะได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ส่วนต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นการดูวิดีโอนั่นเอง นะครับก็ จะเหมือนกับ YouTube เลยนะครับนี่ ก็สามารถเปิดเพลงฟังไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าเราจะดูหนังก็ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปเนาะก็จะเป็นการ เชิญเพื่อนนะครับสำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะเนาะก็ลองไปเชิญเพื่อนกันดูได้นะครับ วิธีการจะรับเงินจากการเชิญเพื่อนเนาะก็ เพียงแค่เราเชิญเพื่อนมาแล้วก็เพื่อนเราทำการทำภารกิจหรือว่า ใส่รหัสเชิญเราก็จะได้รับเงินแล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ของการเชิญเพื่อนเลยนะครับนี่เราก็ได้รับ2บาท บวก 10% บวก 10% ก็จะเป็น 20% นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะนี่ แล้วก็ส่วนต่อไปเนาะผมก็จะไปสอนวิธีการ ถอนเงินนะครับวิธีการถอนเงินก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เลยเนาะกระเป๋าเงินของฉันนะครับ ได้เลยนะครับหน้าตาถอนเงินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถอนก็ ถอนเข้า True Wallet นะครับแล้วก็ถอนขั้นต่ำเลยเนาะก็10บาทนะครับแต่ว่า ผมได้ทำการถอนไปแล้วเนาะเลย10บาทมันเลยหายไปนะครับ ถอนสูงสุดก็200บาทนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าเติมเงินโทรศัพท์ด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเติมเงินแบบโทรศัพท์นั่นเองก็20บาทเนาะสูงสุดก็100บาทนั่นเองนะครับ สำหรับอันนี้ผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วนะคือ10บาทนั่นเองนะนี่ ก็ ถอนได้จริงนะสำหรับเจ้าแอปตัวนี้นะครับ ถอนปุ๊บก็คือเข้าปั๊บเลยนะครับ เงินค่อนข้างที่จะเข้าไวมากนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าแอปตัวนี้เนาะ ก่อนที่เราจะจากลากันไปเนาะก็ฝากทุกคนช่วยกด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกลับตัวกลับลาไปก่อนบ๊ายบายครับ